สวัสดีค่ะทุกคน แหม ข้าวเหนียวจนพูนเลยค่ะ มื้อนี้เป็นเมนูง่ายๆค่ะ ทอดสิ้น แล้วก็แจ่วบักพริกดิบค่ะ ผักที่แม่ปลูกเองยายวาดปลูกเองนะคะ ยายของน้องแผ่นดินปลูกเอง ผักบ้านๆ แจ่วนี่กะตำเอง ตำแจ่วเอง เนื้อ แดดเดียว แซ่บๆค่ะ โลละห้าร้อย แต่ว่าได้หลาย ซื้อแค่ครึ่งโล แต่พ่อค้าบอกว่า อืม เอาหกขีดโลด ใจอ่อนก็อ่ะหกขีดก็ได้ สามร้อยนะคะ จอ สามร้อยกะ ทอดได้หลายเทีย กำเนิด อีกหกเจ็ดเทียพุ่นละ เนี่ยกำเนิดนะ คาบละประมาณสี่สิบห้าสิบบาท แบบ กับข้าวแบบ เหมือนเป็นกับข้าวธรรมดาแหละทุกคน แต่ว่า มันเป็นอันที่เราชอบ อืม แจ่วบักพริกดิบเนี่ยก็ชอบ ทอดเนื้อแดดเดียวกะ เฮ็ดจั่งใดก็บ่คือเขา บ่แซ่บคือเขา ซื้อกินจบๆเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ เนื้อโลละร้อยอะอืมประมาณ สองร้อยแปดสิบ เนื้อละโลละสองร้อยแปดสิบ แต่ว่าหันเนื้อตากแห้งเขาปรุงเรียบเรียบร้อยนะ โลละห้าร้อย ตุ๊กตาว่ากะพอซื้อเด้ อืม ถ้าเฮ็ดกินเองแล้วมัน บ่แซ่บอ่ะ แต่ถ้าเป็นเนื้อที่เราเฮ็ดเองอ่ะ เราก็จะรู้ว่าเอออันนี้เอ็นอะไรเงี้ย อันนี้ก็ อยากปนเอ็นมาแน่จากหน่อย แซ่บทุกแบบว่าเนื้อแดดเดียวร้านนี้แซ่บที่สุดละ หรือเฮาบ่เคยไปลองร้านอื่นก็บ่รู้นะ กับข้าวง่ายๆ แล้วก็ กินข้าวได้หลาย เพราะว่าของมัก อืม ได้อิหยังกินกันเนาะ พากันได้อิหยังกินกันคอมเมนต์ใต้คลิปนะเด้อค่ะ แนบรูปภาพมานำแฮ่งดี บางคนเฮ็ด ช่องกะแนบช่องมาด้วยเลยค่ะ มื้อนี้เครียดให้น้องพดินค่ะ บ่อยากเว้านำเลย บ่ชวนไผอะ นั่งกินผู้เดียวเลย เนื้อเพิ่นเฮ็ดออก หวานน้อยนึงอ่ะเค็มหวานหวานน้อยนึงอ่ะ แซ่บมาก อืม นัว อืม มันก็จะมีเสียงหน่อยนึง แห้งแจะปากแห้งแจะปากแห้งนัวเนาะ แต่กลับไปกินอยู่หม้องอื่นก็บ่แจะดอกว่า แล้วแต่เขาจะขายอหย่างเนาะ ขายความอลเวงขายความ ขายความกินแซ่บ บางคนว่าโอ๊ะ บ่มีมารยาท เอ้าเฮ็ดให้เขารู้ว่าเรากินแซ่บเนาะ คันว่าอยากให้มีมารยาทอะไรอย่างงี้ก็ข้ามของเราไปได้เลย ขายชีวิตบ้านๆ อยู่บ้านเฮ็ดแบบนี้ บ่ได้ไปเฮ็ดเทิงโต๊ะอาหารร่วมกับหมู่นะคะ เว้าไปเว้าไปก็จะดึงดราม่าอีกแล้วไป ฝากไว้ช่ำนี้ค่ะ สำหรับมื้อนี้เฮาทั้ง หนึ่งคนก็ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ